Green.
Jump Master อยู่นี่ไปกันเลย เพื่อครอบครัวของฉัน
ฉันเป็น Jump Master
ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการ restart timeline ของฉัน โอกาสครั้งที่สองนั้นหาได้ยากกำลังพุ่งไป
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล 3กำลังพุ่งไป
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
Yung naman sila ni Bungkod sa dinhi.
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
Si Andre.
กำลัง reload
กำลังพุ่งไป
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ฉันลุยแล้วนะ กำลัง
ศัตรู กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด กำจัดศัตรูแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกกำจัดแล้วมีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้ ศัตรูถูกจัดการอีกรายแล้วกำลัง reload เหลืออีกสองรายเดียวเป็นคราวของฉันจะไปสู้เขาตอนนี้หรอกนะกำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
พบศัตรู
โอ้เย่
กำลัง reload กำลังพุ่งไป กำลังพุ่งไป
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
Ano rin mo?
กำลังพุ่งไป
เร็วเข้าเรามีแค่1 นาทีและวง safe zone ก็อยู่ตรงนั้น มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล2
เฮ้ยฉันกำลังถูกยิงใส่เจอศัตรูกำลัง reload เฮ้ยฉันกำลังถูกยิงใส่เขาไม่มีวันยิงทะลุเกราะนี่ได้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ที่นี่ถูกโจมตี
กำลังกด
กำลังถูกโจมตี
กำลังหยุดอยู่กับที่
ไอ้ amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
กำลังถูกยิงใส่
ฉันจะแวบกลับไปถ้ากำลังถูกโจมตี
ฉันลุยแล้วนะ
พบเป้าหมาย
กำลังโพส
กำจัดศัตรูแล้ว กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูนั่นถูกสอยร่วงแล้ว
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล3
ระวังพบศัตรู
คำเตือน วง safe zone กำลังขยาย
กำลัง ชาร์จเกราะ มีอีกทีมกำลังโจมตีเราไอ้ amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
มี care package
มี โจมตีเราติดกับแล้ว
ส่งมา
Care package พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลัง reload พบศัตรู
นั่นไหม จัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ
กำลัง reload
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆเวลาที่เราจะส่ง
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดกำลังพุ่งไป
โดนไซยังกับแมลงวัน
ต้องรักษาตัวกำลังหยุดอยู่กับที่
กำลังชาร์จเกราะของฉันกำลังชาร์จเกราะของฉัน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
กำลังมี Phoenix Kit ตรงนี้
ฉันชาร์จเกราะอยู่
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload
เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังรักษาเวลาของฉันยังไม่หมด
Uy,
กำลัง reload
Oh, sorry.
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไป
Wait a minute, wait. Or
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีหมวกตรงนี้เลเวล2
พบศัตรู
Sige daw, run.
ประจำบอร์ดที่นั่น
กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า
200.
กำลัง reload
ศัตรูกำลังถูกโจมตี
Dalawa, ulit.
ทีมกำลังพุ่งไป กำลังยิงต่อกำลังถูกโจมตีศัตรูรุมโจมตีเรา
ลุยแล้วนะ
พบศัตรู
น็อกแล้ว
ที่นี่ถูกโจมตี
พี่กาเทมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา พวกเขาการความช่วยเหลือตรงนี้
ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน Phase Chamber จะถูกกำจัดชั่วคราวกำลังพุ่ง
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ ฉันกำลังถูกยิงใส่ กำลังถูกยิงใส่ช่วยเหลือทางนี้
กำลังพุ่งไปที่นี่ถูก
ช่วยด้วย
กำลัง reload กำลังถูกโจมตี กำลังพุ่งไป ดาวศัตรูบางส่วน
The next one.
ดาวศัตรูบางส่วน เรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณจากนั้นก็ถึงเวลาล้างแค้น
ขอบคุณนะ
ที่นี่ถูกโจมตีเราติดกับแล้ว
What?
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ กำลังเรียกการโจมตีทางอากาศ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรู
ยิงใส่
ดาวศัตรูบางส่วน จบชีวิตของฉันที่เหลือจะกำลังพุ่งไปมีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวล3
กำลัง reload
Income.
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
พบแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล3
กำลังพุ่งไปข้างหน้าที่นี่ถูกโจมตีศัตรูรุมโจมตีเรา
กำลังสร้างที่กำบังให้พี่น้อง
กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า
Ano?
ฉันถูกน็อกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
มีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่เหลือจาก
กำลัง
Yes, patay. Sino yun? Please. Please. Hello. Ay, hindi nagsalita.